ละปูน เจียงใหม่ได้อยู่สี่อำเภอ
สี่อำเภอ
ครับ เจียงฮายได้สามอำเภอ ลำปางยังบ่มีนะครับ เนี่ยเขาก็เริ่มตรงนี้ แต่กฎหมายน่าจะออกเร็วๆ นี้ ในเรื่องของกัญชง ก็จะมาสร้างรายได้ให้แก่ทุกคนตวยนะครับ อย่างกัญชงเดี๋ยวนี้ก็คือวางแผนครับ ส่วนของใบเอาไปหยัง ส่วนต้นเอาไปหยัง ส่วนรากไปหยังนี่นะฮะ ดอกเอาไปหยัง วางแผนหมด โดยเอางานวิจัยมารองรับ เมื่องานวิจัยรองรับ กฎหมายจึงจะออกว่าใจ๊ได้เองนะครับ แต่นี่คือใจ๊สมุนไพรนำหน้าก่อน บ่าเดี่ยวนี้โควิดใผๆ ก็กั๋ว เนี่ยตั๋วนี้จ้วยนะ ฟ้าทะลายโจร ขายดีครับ จ๋นบ่มีของผลิต แล้วขายตางไหน ขายตางอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นเลย ขายทางออนไลน์หมดเลยครับ บ่ได้ไปตั้งโต๊ะขายนะ เดี๋ยวนี้นะครับ ขายทางออนไลน์หมด ทุกคนอยากซื้อครับ เจลล้างมือเนี่ยขายทางออนไลน์หมดเดี๋ยวนี้ครับ ทุกคนมีมือถือทำได้ครับ อยู่บ้านก็ติ๊กติ๊กติ๊ก ดีกว่าเล่นเกม ดีกว่าดูทีวี อันนี้ขายได้ครับ นะ สตางค์โอนทางแบงก์ 150 บาท 50 บาทก็โอนทางแบงก์ ไม่เสียค่าธรรมเนียมเลยตอนนี้นะครับ นะ อันนี้คืออยากจะจุดเริ่มต้นตรงนี้ก็มาพอดีมาดูกับท่านนายกกับครูเซว่า เริ่มต้น ผมก็เลยโทรหา ผอ.อรุณ มาจ้วยจาวบ้านเถอะ ถ้ามีเมล็ดพันธุ์มาจ้วยกั๋น วางแผนกั๋นนะ ตอนนี้ผมก่ำลังมีทีมงานวางตลาดที่ว่าเขาจะออกไปโซเชียลแบบไหน ตอนนี้สั่งทำเพจเรียบร้อยละ ใส่ยี่ห้อให้มันดูดีหน่อยหนึ่ง ถ้าผักเรามีสดๆ ไปถ่ายนะ วิธีทำงานขุดอย่างใด ใจ๊สารเคมีหรือว่าใจ๊ปุ๋ยอย่างใดนะ สาธิตในยูทูบเลย ออกไปเลย กระจายเลย เนี่ย เฮาปลูกอย่างอี้ เนี่ยผลผลิตเฮาก็ขายอี้ ส่งทางไหน เคอรี่ส่งมานี่วันพูกถึง บ่าเดี่ยวนี้นะครับ แต่เขาจะต้องบรรจุภัณฑ์แบบไหน คือมันผักสดไปถึงเปิ้นได้ อันนี้เขาก็ต้องศึกษากั๋นต่อนะ อันนี้คือวิธีทางออกให้กับเกษตรกรทั่วไป แล้วบ่าเดี่ยวนี้ทุกคนไม่มีงานทำ ไม่มีรายได้ ตั๋วเนี้ยน่าจะจ้วยได้ทางนึ่งนะครับ ก็เลยว่า มีปั๊มกองทุนพัฒนาพลังงานเข้ามาจ้วย มีเกษตรจังหวัดอำเภอมาจ้วย มีสถาบันการศึกษามาช่วยนะ มาช่วยกั๋นนะครับ แล้วขายทางออนไลน์ ต่อไปนี้ขายออนไลน์แน่ๆ ธุรกิจเนี่ยมาแรงแน่ๆ นะครับ มันต้องมีการ์ดอะไรนะ อันนี้ฝากทุกคน อย่างผมไปเคอรี่บางคนขายมะม่วงอะ ไปบรรจุตี้เคอรี่นะ จ้วยกั๋นห่อส่ง ห่อส่ง เป๋นกล่อง กล่องละกี่ คนนี้กิโล คนนี้กิโล เป๋นอย่างนั้นเลยนะ ต๋อนนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าผักปลอดสารพิษเนี่ย มาแรงแน่ๆ ถ้าเฮาตั้งใจ๋ทำ ถ้าเฮามีน้ำนะครับ นะ แบ่งเป๋นสองกลุ่ม หรือว่ายังไง ลองมาอู้กั๋นว่าเฮาจะเริ่มต้นตรงใดนะครับ อันนี้ก็คือผมก็อยากจะหื้อมันเริ่มต้นได้นะครับ เนาะ โอเคครับ ขอบคุณครับ
เรื่องสองกลุ่มนั้นยัง